นิทานเรื่อง ช้างกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน หนึ่งในนั้นคือ ช้างตัวใหญ่ ที่ชื่อว่า พลายทอง และตั๊กแตนตัวจิ๋วที่ชื่อว่า จี๊ด พลายทองเป็นช้างที่แข็งแรงและทรงพลัง มันเดินเหยียบย่ำผืนป่าด้วยความมั่นคง ทุกครั้งพลายทองเดินผ่าน สัตว์ตัวเล็กๆ มักจะหลีกทางให้ เพราะเกรงกลัวในพละกำลังของมัน จี๊ด ตั๊กแตนตัวจิ๋วที่ชอบกระโดดไปทั่ว กลับไม่กลัวช้างเหมือนใครๆ จี๊ดคิดว่าตัวเองว่องไวและคล่องแคล่ว จึงมักจะท้าทายพลายทองอยู่เสมอ วันหนึ่ง จี๊ดกระโดดไปกระโดดมารอบตัวพลายทอง และพูดด้วยเสียงดังว่า เจ้าเป็นแค่สัตว์ตัวใหญ่ที่เชื่องช้า ข้าสิรวดเร็วมากกว่า ถ้าลองแข่งกันดู ข้าจะชนะเจ้าแน่นอน พลายทองยิ้มมุมปาก และตอบอย่างใจเย็น ข้าอาจจะตัวใหญ่และช้า แต่ข้ามีพละกำลังที่เจ้าไม่มีนะ จี๊ด เจ้าจะลองท้าข้าดูจริงๆหรือ จี๊ดยิ้มอย่างมั่นใจ แน่นอน ข้าท้าทายเจ้าในการแข่งเก็บผลไม้ ใครเก็บผลไม้ได้มากกว่า ผู้นั้นเป็นผู้ชนะ พลายทองยินดีรับคำท้า การแข่งขันเริ่มขึ้น พลายทองใช้งวงของมันยื่นขึ้นไปบนต้นไม้สูงๆ และเก็บผลไม้ได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่จี๊ดกระโดดไปมาบนต้นไม้ และใช้แรงมากเพื่อเก็บผลไม้ในแต่ละครั้ง ถึงแม้จี๊ดจะรวดเร็ว แต่จำนวนผลไม้ที่เก็บได้เทียบกับพลายทองไม่ได้เลย เมื่อการแข่งขันจบลง ผลปรากฏว่า พลายทองเก็บผลไม้ได้มากกว่าจี๊ดอย่างชัดเจน จี๊ดยอมรับความพ่ายแพ้ และพูดด้วยความละอายว่า ข้าคิดว่าเจ้าจะช้าและอ่อนแอ แต่ข้าไม่ได้คิดถึงพละกำลังของเจ้าที่เก็บผลไม้ได้ง่ายๆ ข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่งและมีคุณค่าในแบบของเจ้า พายทองยิ้มแล้วพูดอย่างเมตตา ไม่เป็นไร จี๊ด ทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อยต่างกัน สิ่งสำคัญคือ เรารู้จักใช้ข้อดีของตัวเองให้เหมาะสม ไม่ใช่ดูถูกผู้อื่น เพราะความแตกต่าง ตั้งแต่นั้นมา จี๊ดและพายทองกลายเป็นเพื่อนกัน และทั้งสองก็ได้เรียนรู้ว่า ความเร็วและพละกำลังไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่เป็นการรู้จักใช้ความสามารถของตัวเอง และเคารพในความสามารถของผู้อื่นต่างหาก ที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนมีจุดเด่นและความสามารถที่ต่างกัน อย่าดูถูกผู้อื่น เพราะความแตกต่าง แต่จงเรียนรู้ที่จะยอมรับและเคารพกัน